สวัสดีนักเรียน วันนี้เราก็จะมาดูตัวอย่าง เกี่ยวกับการทำงบการเงินของกิจการขายผ่อนชำระ ซึ่งจะมีการขาย2อย่างก็คือขายปกติและก็ขายผ่อนชำระ ซึ่งวิธีการทำงบการเงิน ก็จะเหมือน กับการขายอย่างเดียว ก่อนที่จะทำงบการเงินเราก็จะต้องมีการปรับปรุงตัดบัญชีครูก็ให้ดูตามขั้นตอนที่เคยทำ5ขั้นตอน ขั้นที่1ก็ดูว่าเขาบันทึกต้นทุนขายหรือยัง ถ้ายังไม่ได้บันทึกเราก็บันทึก นะ ถ้าเป็นกิจการที่ขาย2อย่าง มันก็จะมีต้นทุน2อย่าง ก็คือต้นทุนขายปกติกับต้นทุนขายผ่อนชำระ เสร็จแล้วรายการที่2ก็ดูว่าเขาบันทึกกำไรขั้นต้นหรือยัง ถ้ายังไม่ได้บันทึกเราก็บันทึกซะ เสร็จแล้วรายการที่3ก็ดูเรื่องของการยึดคืน ซึ่งครูบอกว่ายึดคืนเนี่ยทุกโจทย์มี แต่มันจะเป็นกรณีไหนเท่านั้นเอง ก็คือบันทึกแล้วบันทึกผิด หรือยังไม่ได้บันทึกนะ ถ้าบันทึกแล้วบันทึกผิดเราก็แก้ ถ้ายังไม่ได้บันทึกเราก็บันทึกเต็มรูปปกติ พอยึดคืนเสร็จขั้นที่4ก็โอนกำไรเป็นรายได้ ก็คือเอากำไรเราตัดต้นปีที่จดให้ในงบทดลอง ลบกำไรเราตัดปลายปี ก็คือกำไร ที่ติดอยู่ในลูกหนี้ปลายปี ก็เอาลูกหนี้ปลายปีคูณอัตรากำไรขั้นต้นเนี่ยลูกหนี้ปลายปีในงบใช่ไหมส่วนไอ้กำไรเราตัดที่ยึดคืนจะลบหรือไม่ลบ เธอก็ต้องดูว่าเขาบันทึกแล้วหรือยังไม่บันทึก ถ้าบันทึกแล้วก็เอามาลบ ถ้ายังไม่บันทึกก็ไม่ต้องลบ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือกำไรที่ถือเป็นรายได้เอามาโอน พอโอนได้แล้วเธอก็ปิดบัญชีได้แล้วนะ แต่นี้เราก็มาดู เนี่ยตัวอย่าง อันนี้จะเป็นกิจการที่ขาย2อย่าง ก็จะมีขายผ่อนชำระ แล้วก็ขายเชื่อใช่ไหมแต่นี้เขามีบัญชีซื้อสินค้า แสดงว่ากิจการเนี่ยบันทึกบัญชีแบบ periodic เขายังไม่บันทึกต้นทุนขาย แต่ดูสิ ในงบเนี่ยทดลองมีบัญชีต้นทุนขายผ่อนต้นทุนขายปกติไหม ไม่มี ถ้ามีแสดงว่าเขาบันทึกแบบ perpet เราก็ไม่ต้องบันทึก แต่อันนี้ไม่มีเขาบันทึกแบบ peri เราก็ต้องทำมาบันทึกต้นทุนขาย ก็คือปิดสินค้าต้นปีที่อยู่ในงบทดลอง แล้วก็ซื้อ นะ แล้วก็บันทึกสินค้าปลายปีที่โจทย์ให้มาใต้งบนี้สินค้าปลายปี ก็จะได้เป็นต้นทุนขาย ซึ่งต้นทุนขายที่ได้มันก็ต้องเป็นต้นทุนของกี่อย่าง 2อย่าง ถูกไหม ซึ่งลักษณะโจทย์แบบนี้มันจะให้อัตรากำไรขั้นต้นของการขายผ่อน ปีปัจจุบันมานี่ไง เราก็จะรู้แล้ว ว่าต้นทุนขายของผ่อนเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็เอาต้นทุนขายผ่อนมาหัก ก็จะได้เป็นต้นทุนขายปกติ ต้นทุนขายก็จะมี2รายการ บันทึกต้นทุนขาย ผ่อนก่อนแล้วค่อยปิดหาต้นทุนขายปกติเดี๋ยวเราค่อยดู แต่นี้ เรามาดูเลยเนาะเนี่ย ครูบอกว่าบันทึกเป็น5ขั้นก็คือบันทึกต้นทุนขาย แล้วก็บันทึกกำไรขั้นต้นแล้วก็ยึดคืน แล้วก็ปรับปรุงแล้วก็ปิดบัญชีเราก็มาทำ5ขั้น ขั้นที่1เราดูแล้วแหละว่าเขายังไม่ได้บันทึกต้นทุนเดี๋ยวเราก็บันทึกเลยนะ เขาบอกว่าสินค้าปลายปีรวมทั้งสินค้ายึดคืน 29,000 แต่นี้ครูบอกว่าไอ้สินค้าที่เอาไปปิดหาต้นทุนขายต้องไม่รวมยึดคืนแต่นี้เขาบอกว่าการขายผ่อนชำระคิดกำไรขั้นต้น 35% คือปีปัจจุบันนะ 35% ปี X3 เมื่อต้นปี X3 มีลูกหนี้ขายผ่อนชำระยกมาปี X1 25,000 ปี X2 38,000 เธอสังเกตไหมเขาไม่ให้อัตรากำไรขั้นต้นมา เขาก็จะให้ลูกหนี้ต้นปีมาแทนเพื่อเอาลูกหนี้ต้นปีไปเทียบกับกำไรรอตัดต้นปีก็จะได้เป็นอัตรากำไรขั้นต้น ระหว่างปี X3 ยังไม่เคยปรับปรุงกำไรรอตัดบัญชีก็จะบอกให้รู้ว่ากำไรรอตัดที่อยู่ในงบทดลองเป็นกำไรรอตัดต้นปีมันไม่บอกเราก็รู้ เมื่อวันที่31ธันวาคม X3 พนักงานได้ยึดคืน นะแล้วก็ได้ลงรายการเกี่ยวกับการยึดคืนไว้ดังนี้เดบิตสินค้ายึดเดบิตขาดทุนเครดิตลูกหนี้ X1 แสดงว่ายึดคืนเป็นลูกหนี้ X1 ค้าง 5,000 เขาลงเนี้ยแสดงว่าเขาลืมรอตัดเดี๋ยวเราก็แก้เราก็มาบันทึก ก่อนที่จะบันทึกหาอัตรากำไรขั้นต้นกันก่อนดีไหม เขาให้ลูกหนี้ต้นปีมาเธอสังเกตสิเขาไม่ได้ให้อัตรากำไรขั้นต้นของปี x1 x2 แต่เขาจะให้ลูกหนี้ต้นปีมาแทนนะ ถ้าโจทย์ให้อัตรามาเราก็สบายไม่ต้องคิด ถ้าไม่ให้อัตรามาเขาจะให้ลูกหนี้ต้นปีมาแทนเพื่อเรามาคิดเราก็มาหาอัตรากำไรขั้นต้นของปี x1 ลูกหนี้ x1 ยกมาเท่าไหร่ 25,000 เพราะฉะนั้นเธอก็เอากำไรรอตัดต้นปีของปี x1 7,500 คูณ100แล้วก็หารด้วยลูกหนี้ต้นปี 25,000 ก็จะได้กี่เปอร์เซ็นต์ 35% เนี่ยกูได้ 30% นี่กูเขียนไว้ 30 หาอยู่ข้างล่างนี้นะ กำไรรอตัดต้นปีนี่การหาอัตรากำไรขั้นต้นของปี x1 เอากำไรรอตัดต้นปีในงบทดลอง คูณ100% มาเทียบจาก100แล้วหารด้วยลูกหนี้ต้นปีเพราะครูบอกว่าลูกหนี้กับรอตัดเป็นสัดส่วนกันถ้าอัตราการกำไรขั้นต้นก็จะได้ 30% เสร็จแล้วปี x2 ก็เหมือนกันเอากำไรรอตัดต้นปีในงบทดลอง 15200 คูณ100แล้วหารด้วยลูกหนี้ต้นปี x2 ก็บอก 38,000 นี่นะ 15200 คูณ 100 หาร 38,000 ก็จะได้เท่าไหร่ 40% เพราะฉะนั้นเราก็รู้แล้วว่าอีกำไร ไออัตรากำไรของปี X 1เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ 30 ของปี X 2กี่เปอร์เซ็นต์ 40 ที่เราหาได้กำไรเราตัดต้นปีคูณ 100 หารลูกหนี้ต้นปี เสร็จแล้วปี X 3มันให้มา 35% ไม่ต้องหา มันให้มา อันนี้จะเป็น 35% นะ รู้แล้วแต่ละปีอัตรากำไรขั้นต้นเท่าไหร่ เสร็จแล้วก็มาบันทึกรายการแรกครูบอกว่าบันทึกกำไรขั้นต้น ถ้ายังไม่ได้บันทึก อันนี้เขายังไม่ได้บันทึก เพราะเขาบันทึกบัญชีแบบ peri นี่ไงมีซื้อ เธอหาซิมีต้นทุนขายไหมไม่มี อ้าว เราก็มาบันทึกต้นทุนของผ่อนก่อนเนี่ย เขาบอกว่าในระหว่างปี x 3ขายผ่อนโดยคิดกำไรขั้นต้น 35% เธอก็เอาขายผ่อน 150,000นะ คูณ เนี่ยกำไรไป 35 เหลือต้นทุนเท่าไหร่ 65 ใช่ป่ะ เพราะเปอร์เซ็นต์มันมาจาก100ใน100กำไรไป 35 ที่เหลือจะเป็นทุน เราก็เอา 35 ลบ 100 ก็ได้ 65 ใช่ป่ะ แล้วก็ไปคูณ 150,000 ก็จะได้เป็นต้นทุนขายผ่อน นะ เราก็เดบิตต้นทุนขายผ่อนชำระในรายวัน แล้วก็เครดิตสินค้าขายผ่อนชำระ ไม่ใช่สินค้าเฉยๆ เพราะมันเป็น periodic ใช้ว่าสินค้าขายผ่อน ได้ 97500 เราก็จะรู้ต้นทุนของผ่อนแล้ว นะ เสร็จแล้วเราก็มาบันทึกปิดหาต้นทุนขาย ก็เอาสินค้าต้นปี เราก็ซื้อในงบทดลอง มันอยู่เดบิต เอามาปิดทางด้านเครดิต สินค้าต้นปี อยู่นี่ 120,000 เอ้ย 12,000 ซื้อเท่าไหร่ 160,000มันอยู่เดบิตก็ไปปิดทางด้านเครดิต 12,000 กับ 160,000 เสร็จแล้วก็บันทึกสินค้าปลายปีไม่รวมยึดคืนก็คือ 25,000 นะ เพราะเขาให้มาว่าสินค้าคงเหลือปลายปี 29,000 เอาสินค้ายึดคืน 4,000 มาลบออก ก็จะเหลือ 25,000 เราก็เดสินค้าปลายปี 25,000 นี่ ผลต่างก็จะเป็นต้นทุนขาย แต่เราขายกี่อย่าง 2 อย่าง คือขายผ่อน แล้วก็ขายปกติ เรารู้ต้นทุนขายผ่อนและเอามาลบที่เหลือจะเป็นต้นทุนปกติ เราก็เอาตัวนี้มาปิด อีสินค้าขายผ่อนที่อยู่เครดิตเนี่ยเอามาปิด เพื่อที่จะเอามาหักมัน มันก็จะได้ที่เหลือเป็นต้นทุนปกติ ใช้ว่าต้นทุนขาย 49500 เราก็จะได้ต้นทุนผ่อนแล้ว แล้วก็ต้นทุนปกติแล้ว ไอ้นี่ไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้ว เอาไปปิดบัญชีรายการสุดท้าย ตอนนี้เราก็จะมาทำเรื่องของการขายผ่อนอย่างเดียว ขายปกติไม่ต้องมายุ่งกับมัน เอาแค่มาปิดบัญชีรายการสุดท้าย ต่อไปขั้นที่2ครูก็บอกว่าบันทึกกำไรขั้นต้น อันนี้เขายังไม่ได้บันทึก รู้ได้ยังไง ก็เพิ่งรู้ต้นทุนขายนี่ไง ใช่ไหม แล้วในงบก็ไม่มีบัญชีกำไรขั้นต้นขายผ่อนที่ยังไม่ได้รับกับกำไรรอตัดปีปัจจุบัน แสดงว่าเขายังไม่ได้บันทึก เราก็บันทึกซะ ก็เอาขายผ่อน 150,000หักด้วยต้นทุนขายรายการแรก 49,500 ใช่ไหมออก 97,500 ลบกัน ก็จะได้เป็นกำไรขั้นต้น 52500 เดกำไรขั้นต้นขายผ่อนที่ยังไม่ได้รับ K กำไรขั้นต้นขายผ่อนรอตัด 52500 ถ้าเราคิดกับคูณร้อยหาร 150,000 ก็จะได้ 35% ตามที่โจทย์มันบอก เสร็จแล้วพอบันทึกกำไรขั้นต้นเสร็จครูก็บอกว่ามาดูเรื่องของการยึดคืน ยึดคืนทุกข้อมี แต่มันเป็นกรณีไหนเท่านั้นเอง อันนี้ยึดคืนบันทึกแล้วบันทึกผิดเนี่ยพนักงานได้ลงรายการเกี่ยวกับการยึดคืนไว้ดังนี้ เดบิตสินค้ายึดเดบิตขาดทุนเครดิตลูกหนี้ แสดงว่าเขาลืมรอตัด เราก็เดกำไรขั้นต้นขายผ่อนรอตัดตัวเลขเอามาจากไหนก็คือเอาลูกหนี้ที่ยึด คูณอัตราของปี x1 ก็คือ 30% เอา 5,000 คูณ 30% 5 35 เราก็เดกำไรขั้นต้นขายผ่อนรอตัดปี x1 1,500 แล้วก็ K ขาดทุนจากการยึดคืนออก แต่นี่ขาดทุนจากการยึดคืนออกมันมีแค่ 1,000 ดูในงบทดลองเนี่ยบันทึกแล้วมันอยู่ในงบทดลองมีแค่ 1,000 เราก็เอาออกได้แค่ 1,000 ที่เกินมาก็จะกลายเป็นกำไรจากการยึดคืน 500 เสร็จแล้วเห็นไหมไม่เห็นมีอะไรยาก แก้ไขการยึดคืนที่บันทึกผิด เสร็จแล้วเราก็มาโอนกำไรเป็นรายได้ เราก็เขียนรอไว้เดกำไร ขั้นต้นขายผ่อนรอตัด x1 x2 x3 มันมี 3 ปี K กำไรปีก่อนกับ K กำไรที่ยังไม่ได้รับ เราก็ไปหาตัวเลข ครูก็บอกว่าเอากำไรรอตัดต้นปี ลบกำไรรอตัดปลายปี อันนี้ยึดคืนบันทึกแล้วก็ต้องลบเอาที่ยึดคืนมาลบด้วย นี่อ่ะเวลาคำนวณหา นะ นี่กำไรรอตัดต้นปี หักกำไรรอตัดปลายปี อันนี้ยึดคืนบันทึกแล้วก็ต้องเอากำไรรอตัดของที่ยึดคืนมาลบด้วยเราก็มาดูกำไรรอตัดต้นปี ไปดูในงบกำไรรอตัดต้นปีอันนี้ 7,500 อันนี้ 15,200 ปี x1 7,500 อันนี้ 15,200 อีปี X3 ก็คืออีกำไรขั้นต้นของเธออยู่ไหนเอ่ยอยู่ข้างล่าง คือกำไรขั้นต้นที่เราบันทึกไว้นี่ 52500เนี่ยกำไรขั้นต้นขายผ่อนรอตัด X3 เพราะฉะนั้นกำไรรอตัดต้นปีก็คืออีกกำไรขั้นต้นเนี่ย 52500 เสร็จแล้วหักกำไรรอตัดปลายปีเอามาจากไหนก็คือเอามาจากลูกหนี้ปลายปีในงบคูณอัตราอันนี้30อันนี้40อันนี้35ใช่ไหมลูกหนี้ปลายปีก็ไปดูลูกหนี้ในงบคือลูกหนี้ปลายปีปี X1 เท่าไหร่ 8,000 ปี X2 15,000 ปี X3 50,000 8,000 15,000 50,000 คูณอัตราของมันได้ 2,400 15,000 คูณ 40% ได้ 6,000 50,000 คูณ 35% ได้ 17,500 เราก็เอาอีกกำไรเราตัดปลายปีเนี่ยมาหัก 24,000 6,000 17,500 หักแล้วได้ 5,100 9,200 35,000 แต่นี้มันมีกำไรเราตัดมันมีกำไรเราตัดที่ยึดคืนของปี X1 เธอก็ไปดูเท่าไหร่เธอก็ไปดูในรายวันก็ได้หรือเธออยากจะคิดใหม่เนี่ยกำไรรอตัดที่ยึดคืนกำไรขั้นต้นขายผ่อนรอตัด X1 เนี่ยกำไรรอตัดที่ยึดคืนคือเท่าไหร่ 1,500 ของปี X1 เธอก็เอา 1,500 มาหักของปีที่ยึดคือปี X1 อีก 1,500 2 ปีนี้ไม่มีก็ไม่ต้องหักหักกันแล้วได้ 3,600 อันนี้ชักลงมาอันนี้ชักลงมา เราก็เอาตัวเลขเนี่ยไปใส่เพราะเราต้องเอาตัวเลขนี้ไปโอนแล้วเนี่ยกำไรที่หายไปคือกำไรที่ถือเป็นรายได้เอาไปโอนแต่กี้เขียนชื่อบัญชีรอไว้แล้วนะปี x1 ก็ 3,600 ปี x2 ก็ 9,200 ปี x3 ก็ 35,000 เสร็จแล้วปี x3 35,000 ขาเครดิตของมันก็คือปีปัจจุบันใช้ว่ากำไรขั้นต้นขายผ่อนที่ยังไม่ได้รับ 35,000 เสร็จแล้วของ2ปีนี้เป็นปีก่อนใช้ว่ากำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระปีก่อนที่ได้รับเงินก็เอา2ตัวนี้มาทำไมกันบวกกันก็จะได้ 12800 เมื่อโอนได้แล้วก็ปิดบัญชีได้ละใช่ปะล่ะเราก็เดขายผ่อนเสร็จแล้วมันมีขาย2อย่างก็เอาขายปกติมาด้วยในงบทดลองก็ให้ขายปกติคือขายเชื่อมาเท่าไหร่ 60,000 อ่ะเราก็เอามาใส่ขายปกติ 60,000 เอามาใส่นี่ 60,000 เอามาใส่ติดกันไปเลยก็ได้จะได้ไม่ลืมเสร็จแล้วก็กำไรขั้นต้นขายผ่อนชำระปีก่อนที่ได้รับเงินนี่ไงล่ะ 12800 เสร็จแล้วกำไรจากการยึดคืนในวันที่แก้ไขการยึดคืนมีกำไรเกิด500ก็เอา500มาใส่500ใช่ไหมขายเชื่อตะกี้ครูใส่แล้วเดบิตก็หมดแล้วเอาเว้นไว้1บรรทัดเลยก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตัวนี้มาปรับให้มันเท่ากัน เว้นหรือไม่เว้นก็ได้ถ้าเว้นก็ได้เผื่อขาดทุนเธอจะได้อยู่เดบิต ถ้าไม่เว้นเดี๋ยวขาดทุนเธอก็ไม่มีที่ใส่ถ้ามันเป็นกำไรก็ไม่มีปัญหาใช่ป่ะเอาเสร็จแล้วต้นทุนมาปิด ต้นทุนผ่อนก็ดูรายการแรก 97500 ของเชื่อก็ 49500 รายการที่ 1 กับรายการที่ 2 ไหน 97500 49500 เสร็จแล้วก็ปิดเหมือนเดิมที่เราปิดกำไรที่ยังไม่ได้รับก็เอา DK ทำไมกันลบกันกำไรที่ยังไม่ได้รับเดบิต 52500 กำไรที่ยังไม่ได้รับเครดิต 35,000 ก็ที่ยังไม่ได้รับ DK ลบกันก็จะเป็นตัวที่เหลือ 17500 เสร็จแล้วก็ไปดูค่าใช้จ่ายในงบทดลองโจทย์ให้มา เท่าไหร่ 18,000 ก็เอาค่าใช้จ่ายมาปิด 18,000 18,000 เสร็จแล้วเราก็ DK ลบกันมันยังไม่เท่ากันก็มีผลต่างเกิดขึ้นทางด้านเครดิตยังน้อยอยู่เอามาเติมทางด้านเครดิต 40800 ใครจะใส่ไปกำไรสะสมเลยก็ได้ อันนี้ครูพักไว้ในบัญชีกำไรขาดทุนก่อนครูก็ต้องมีอีกรายการหนึ่งก็เดกำไรขาดทุนเคกำไรสะสมก็เสร็จแล้วนะอันนี้เพราะฉะนั้นครูสรุปว่าขายอย่างเดียวขาย2อย่างมันก็เหมือนกันเพียงแต่เพิ่มรายการนี้ขึ้นมาแค่นั้นเองเนี่ย นะส่วนอย่างอื่นนี่เหมือนเดิม แล้วเวลาปิดบัญชีมันก็จะมีขายเชื่อเพิ่มขึ้นมา แล้วมันก็จะมีต้นทุนขายเชื่อคือต้นทุนขายเฉยๆเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองอย่างอื่นมาเหมือนเดิม เสร็จแล้วเมื่อเราทำเสร็จครูก็บอกว่า เวลาเธอทำงบกำไรขาดทุนนะก็ไม่ต้องไปดูที่ไหนเอาตัวเลขที่ปิดบัญชีรายการนี้ไปทำแล้วก็จะต้องได้ 40800 แต่นี้ครูก็ให้ทำเป็นแบบนี้เหมือนเดิมแต่แยกเป็นคอลัมน์เอาขายปกติขายผ่อนแล้วก็รวมขายปกติก็แค่เอาขายกับต้นทุนขายที่เรายัดใส่นะ มาหักกันเป็นกำไรขั้นต้น แล้วก็ไม่มีตัวหักชักลงมาเรื่อยๆส่วนช่องขายปกติมันก็จะเหมือนเดิมของมันใช่ป่ะก็คือเอาขายผ่อน 150,000 หักต้นทุนขายผ่อน 97500 นี่ช่องนี้ เป็นกำไรขั้นต้น 52500 เท่ากับที่เราบันทึกไว้หักกำไรที่ยังไม่ได้รับ 17500 นี่ 17500 ที่เราปิดไป ก็จะเป็นที่ได้รับแล้ว 35,000 เท่ากับที่เราโอนของปีปัจจุบันเห็นไหม 35,000 เสร็จแล้วก็บวกกำไรปีก่อนที่ได้รับเงิน 42800 ก็จะได้ 47800 บวกกำไรจากการยึดคืน500ก็เป็น 48350 เสร็จแล้วช่องรวมก็คือเอา2ช่องนี้ทำไมกันบวกกัน 60,000 กับ 150,000 ก็ได้ 201,000 49500 กับ 97500 ก็เป็น 147 หักกันก็เป็นกำไรขั้นต้นก็เหมือนกับ2ตัวนี้บวกกันถูกไหม 63,000 2ตัวนี้ลบกัน เสร็จแล้วอันนี้มีช่องเดียวก็ดึงมา 17500 ก็เป็นกำไรที่ได้รับเงินแล้ว 45500 ก็เท่ากับ2ช่องนี้ทำไมกันเหมือนกันบวกกัน เสร็จแล้วบวกกำไรปีก่อนมันมีคอลัมน์เดียวใช่ไหมดึงมา 12800 บวกก็จะได้ 58300 ก็เหมือนเอา2ตัวนี้บวกกัน ใช่ไหม บวกกำไรยึดคืน500ก็นี่บวกนี่เป็น 58800 ก็เท่ากับ2ตัวนี้ทำไมกันบวกกัน ส่วนค่าใช้จ่ายมันไม่ได้แยกว่าเป็นผ่อนเท่าไหร่เป็นปกติเท่าไหร่เราก็มาใส่ในช่องรวมเลยหักกันก็ได้ 40800 เท่ากับในงบเท่ากับที่เราปิดบัญชีไปเนี่ย ก็คือเอาตัวเลขเนี่ยไปทำแบ่งเป็น2คอลัมน์อันนี้จะอยู่คอลัมน์แรกนอกนั้นก็เหมือนเดิมที่เราเคยทำต่อไปเราก็มาดูงบแสดงฐานะการเงินก็เหมือนเดิมเอาสินทรัพย์หนี้สิน ทุน อันนี้มันไม่ใช่กิจการเจ้าของคนเดียวมันเป็นบริษัทมันก็จะเป็นส่วนของผู้ถือหุ้น นะเงินสดเราก็ไปเอาในงบทดลองมาใส่ 30,000 ลอกในงบทดลองส่วนใหญ่เอามาจากในงบทดลองทางนั้น ไม่มีตัวไหนเปลี่ยนเลยถ้ายึดคืนบันทึกแล้วบันทึกผิด เงินสด 30,000 ลูกหนี้การค้า 90,000 8,000 15,000 50,000 ทั้งนั้นเลย เนี่ย 9,000 8,000 15,000 แล้วก็อะไร 50,000 เสร็จแล้วสินค้าเหลือเนี่ยต้องเป็นสินค้าปลายปีเพราะมันเป็น periodic แล้วก็มีสินค้ายึดคืน ในงบก็มีสินค้ายึดคืนที่ดินอาคารในงบก็มี ใช่ไหม เนี่ย ดูในงบ สินค้ายึดคืน 4,000 ใช่ไหมแล้วก็อะไรนะที่ดินอาคารเนี่ย 180,000 ซึ่งมีสินค้าเธอดูสินค้าตัวนี้ 12,000 เราปิดไปแล้วในรายวัน 12,000 นี่ สินค้าก็จะหมดไปตัว 12,000 เนี่ย แล้วเราเดอะไรเข้าไปแทน 25,000 เพราะฉะนั้นในงบแสดงมันก็จะเป็นยอดที่เหลือคือ 25,000 ตัวนี้แทน 12,000 เพราะ 12,000 เดในงบกับ K นี่ก็หมดไปตัวที่เหลือก็ 25,000 เราก็ 25,000 ไปใส่แค่นั้นเองนะ ก็จะได้แล้วทางด้านนี้ได้ 321000 ทางด้านเจ้าหนี้ก็คือตัวเดิม ส่วนอีกำไรรอตัด x1 ก็คือเอาในงบทดลองไปลบออกในรายวัน x2 ก็เหมือนกัน เอาในงบทดลองไปลบออกในรายวัน x3 ก็เหมือนกัน เอา DK ในรายวันทำไมกัน ลบกัน ส่วนทุนหุ้นก็เอามาจากในงบทดลองกำไรสะสมก็งบทดลองบวกกำไรสุทธิ เพราะเวลาที่เธอมีกำไรเธอโอนไปที่ไหนเนี่ยกำไรสะสม เพราะฉะนั้นกำไรสะสมก็ต้องเพิ่มขึ้นด้วยยอดที่เธอโอนเข้าไป 40800เอาเราก็มาดูนะ เจ้าหนี้ตัวเดิมเนี่ย 30,000มาดูกำไรเราตัด x1 อันนี้ 7,500 แล้วดูในรายวันกำไรเราตัด x1 นี่เอาออก 1,500 ก็ลบออก 1,500 แล้วก็เอาออกอีก 3,600 ก็ลบออกอีก 3,600 ก็จะได้เท่ากับที่โอนนี่แหละ เท่าไหร่ อุ้ยที่เหลือ ก็จะเป็นที่เหลือ 2,400 เอาในงบทดลองลบกับที่โอนออกในรายวัน2รายการก็จะได้ 2,400 ส่วนของปี x2 ก็เอาในงบทดลอง เท่าไหร่ 15,200 แล้วก็เอาโอนออกในรายวันกำไรเราตัด x2 นี่ 9,200 ไปลบ ก็จะเหลือเท่ากับในงบทดลอง 6,000 ส่วนของปี x3 ในงบทดลองไม่มี มันเกิดขึ้นในรายวันรายการนี้กำไรเราตัด x3 52500 เครดิต แล้วก็โอนออกเดบิต 3,500 ก็เอามาลบกัน ก็จะเหลือในงบแสดงฐานะ 17500 เสร็จแล้วทุนหุ้นก็มาจากในงบทดลองกำไรก็มาจากในงบทดลองกำไรสะสม บวกกำไรสุทธิกำไรสะสมก็เพิ่มขึ้นเป็น 65100 เพราะเวลามีกำไรแล้วโอนไปไหนเนี่ยกำไรสะสมกำไรสะสมก็ต้องเพิ่ม รวมกันสินทรัพย์ก็เท่ากับหนี้สินบวกทุน ใช่ไหม ให้มันอยู่บรรทัดเดียวกันแบบบัญชี แต่นี้ครูเคยบอกแล้วว่าอีกำไรเราตัดเนี่ย x 1 x 2 x 3เราอยากจะเช็คว่าถูกไหม เราก็เอาลูกหนี้ที่อยู่ทางด้านสินทรัพย์เอา 8,000 คูณอัตราของมัน 30% 8 3 24 2,400 ถูก ปี x 2ก็เอา 45,000 คูณอัตราของมัน 40% ได้ 6,000 นะ ได้ เสร็จแล้วปี x 3ก็เอา 50,000 คูณอัตราของมัน 35% ได้ 500ไหมได้แสดงว่าถูก นะก็มีแค่นี้เพราะฉะนั้นครูสรุปว่าไม่ว่าจะขายอย่างเดียวหรือขาย2อย่างหลักการทำมันจะเหมือนเดิม เพียงแต่ถ้าเป็นเพอริต้นทุนขายเธอจะมีกี่รายการเพิ่มขึ้นมา2รายการก็คือขายผ่อนกับขายปกติ แค่นี้ ส่วนอื่นนี่เหมือนเดิมบันทึกกำไรขั้นต้นเหมือนเดิมนะยึดคืนเหมือนเดิมโอนกำไรเหมือนเดิมปิดบัญชีเหมือนเดิม ถูกไหมแต่ถ้าเป็นเพออะไร เพอเพชรต้นทุนขายก็ให้มาแล้วไม่ต้องบันทึก ก็เหมือนกันทุกอย่างนะเธอก็บันทึกกำไรขั้นต้นถ้ายังไม่ได้บันทึกยึดคืนแล้วก็โอนแล้วก็ปิดเพียงแต่ไอการปิดบัญชีเนี่ยมันจะมี2ตัวนี้เพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองเนี่ย มีขายเชื่อกับต้นทุนขายเชื่อเพิ่มขึ้นมาตอนปิดบัญชีอย่างอื่นเหมือนเดิม นะแค่นี้เองอ่ะครูก็ขอจบเพียงเท่านี้